ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน การใช้ชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือแนวทางที่ดีที่สุด การอ่านให้อะไรกับเรามากมาย นอกจากความรู้ความเพลิดเพลิน การอ่านยังเป็นเครื่องมือประเทืองปัญญาชั้นเยี่ยมของคนเรา และเป็นช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้คนทั้งหลาย ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตนไปยังบุคคลอื่น การอ่านทำให้รอบรู้เรื่องนั้นๆ อย่างชัดเจน และเป็นภูมิปัญญาที่จะถ่ายทอดต่อถึงคนรุ่นหลังต่อไป กตัญญูไม่ต้องรอเวลา เพราะบิดามารดาไม่ได้อยู่กับเราตลอดไป คนกตัญญูพ่อแม่ไม่มีวันตกต่ำ นิทานเรื่องลูกเนรคุณ มียายแก่คนหนึ่งอยู่กินกับลูกชายและลูกสะใภ้ แก่มากแล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ลูกสะใภ้จึงไม่ชอบ เที่ยวด่าว่าแม่ยายอย่างนั้นอย่างนี้ ในตอนที่รับประทานข้าว ก็จะเอาน้ำที่อยู่ในบ่อใส่น้ำแกง ทำให้น้ำแกงจืดรับประทานไม่ได้ บางครั้งแกงเผ็ดจนเกินไป แต่ตอนนี้ทำให้สามีรับประทาน แต่ตอนที่ทำให้สามีรับประทานก็จะทำอาหารดีๆ พอถึงเวลาลูกชายกลับมาบ้าน แม่ก็บอกลูกชายว่าสะใภ้ทำแกงรับประทานไม่ได้ บางครั้งเผ็ด บางครั้งเค็ม บางครั้งจืด ข้างฝ่ายลูกเห็นว่าแม่พูดเรื่อยๆ ก็หาว่าแม่ปากเปียก เพราะแกงที่เมียทำไว้ให้สามีนั้นอร่อยดี ลูกชายก็โกรธ จึงชวนคนทั้งสอง จึงชวนกับสองคนสามีภรรยา เอาแม่ห่อเสื่อไว้ว่าจะพากันเอาไปเผาในป่าช้า พอถึงป่าช้าก็ลืมไม้ขีดไฟ และก็ใกล้ค่ำแล้วด้วย ฝ่ายสามีก็ชวนภรรยาไปเอาไม้ขีดไฟที่บ้าน ภรรยาก็ไม่กล้าไป สามีจะมาเอาเอง ภรรยาก็ไม่กล้าอยู่คนเดียว ก็เลยชวนกันกลับบ้านทั้งสองคน ปล่อยให้แม่อยู่ในป่าช้า ฝ่ายแม่ เมื่อลูกกลับไปบ้านแล้ว ก็คลานออกมาจากเสื่อไปในป่า พอดีในป่านั้นมีโจรไปปล้นบ้านเขามา และนั่งแบ่งเงินกันอยู่ แต่ยายก็ไม่รู้เรื่องว่า โจรปล้นเงินมา พอคลานไปถึงก็พูดขึ้นว่า ไอ้คนเนรคุณ โจรได้ยินก็ตกใจหนีหมด ทิ้งเงินไว้มากมาย ยายแก่ก็เก็บเงินนั้นแล้วก็พาไปบ้าน ฝ่ายลูกเห็นแม่ พาเงินมามากก็พูดว่า เราทิ้งแม่ไว้ในป่าช้า แม่ได้เงินมามากมาย แต่ก็ไม่ให้ใครใช้ ฝ่ายแม่ได้ยินก็บอกว่า เงินนั้นแม่ให้ทั้งหมด แต่ให้เอาเงินนั้นไปซื้อแม่มาให้คนหนึ่ง ซื้อแม่ของใครก็ได้ที่เขาขาย ลูกชายก็พาเงินนั้น เดินไปทั่วเมือง ก็หาซื้อแม่ไม่ได้ก็เลยต้องกลับบ้าน แต่พอมาถึงบ้าน แม่ก็บอกให้ลองไปหาซื้อเมียดูบ้าง พอให้ไปซื้อเมียปรากฏว่าซื้อได้ นี่แหละเขาว่า ซื้ออื่นซื้อได้ แต่ซื้อแม่ซื้อไม่ได้ ฝ่ายเมียเมื่อเห็นว่าตนเองและสามีพาแม่ไปปล่อยในป่าช้า ได้เงินมามากมาย ก็ให้สามีพาตนเองไปเผามั่ง สามีก็เอาเสื่อม้วนพาไปในป่าช้า และจุดไฟเผาภรรยา ภรรยาก็ถูกไฟคลอกตาย นิทานเรื่องนี้สอนธรรมะให้รู้ว่า สอนให้ลูกรู้จักบุญคุณของพ่อแม่ และชี้ให้เห็นถึงผลการเนรคุณพ่อแม่ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่รับฟังนะคุณโยม ขอบคุณพื้นที่ประเทืองปัญญาแห่งนี้ ทำให้เราได้พบกัน สุดท้ายขออำนวยอวยพรให้มีอายุวรรณสุขะพละ อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรี พละ มีแรงแกร่งพลังเทิน เจริญพร